กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมที่วันนี้เราเกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงก็จะมารีวิวอีกหนึ่งปืนสุดเกรียนและสุดโกงครับผมที่ได้มีการ buff มาใน patch ล่าสุดนี้ ซึ่งบอกเลยว่าเจ้า patch ตัวนี้หลังจากที่ได้มีการ buff มาเนี่ยไม่น่าเชื่อว่ามันจะ buff ได้โหดมากขนาดนี้ผมและปืนนี้มันคือปืนอะไรมีความสามารถอย่างไรกันบ้างก็มาดูกันเลย และสำหรับปืนที่ buff มาสุดโหดกระบอกนั้นนะผมก็คือปืนพก MW11 ซึ่งบอกเลยว่าหลายคนมองข้ามปืนกระบอกนี้ไปมากเลยผมแต่หลังจากที่มันอัพมาใน patch นี้บอกเลยว่าหลายคนจะมองข้ามมาได้แล้วนั่นก็คือ สำหรับการ buff มาใน patch ล่าสุดนี้ MW11 เนี่ยได้มีการ buff ลดแรงดีดของตัวปืนลงครับผม ไอตอนแรกก็เข้าใจอยู่ว่ามันแรงดีดนึกว่าจะลดไม่เยอะผมแต่ว่าหลังจากที่ได้ทดสอบการเล่นมาผมไอ้ลดแรงดีดนี่มันคือแบบ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนอาจจะงงนะเดี๋ยวไปเห็นภาพเลยน่าจะเข้าใจได้ง่ายกว่านะ โดยตามปกติผมไม่ว่าจะเป็นปืนอะไรมันก็จะมีในส่วนของตัวแรงดีดใช่ไหมแล้วพอยิงไปสักระยะหนึ่งเนี่ยจะเห็นว่าตัวปืนวิถีกระสุนมันก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงผมอย่างเช่นตัวนี้พอยิงไปสักพักเนี่ยเป้ามันก็จะค่อยๆดีดขึ้นไปข้างบนแบบช้าๆช้าๆใช่ไหมแต่ใน patch นี้ครับผม MW11 มันไม่เป็นอย่างนี้ไง คือเวลายิงทุกระยะเนี่ยกระสุนมันเป็นจุดเดียวเลย โดยอันนี้ผมก็คือตัว MW11 แบบไม่ใส่ของแต่งเลยเพียวๆผม ดูลูกกระสุนมัน <laughs> ลูกกระสุนมันแบบว่าโอ้พี่ถ้าพี่จะบัฟลดแรงดีดมาขนาดเนี้ย <laughs> เกินไป อันนี้คือยังไม่ใส่ของแต่งเลยนะแล้วเรามาดูแบบใส่ของแต่งกันบ้างนะโดยในส่วนของของแต่งครับผมก็จะเน้นในส่วนของเรื่องแมกกาซีนเยอะๆหน่อยแล้วก็เน้นตัวยิงเร็วบวกกับเพิ่มระยะทำให้สามารถยิงระยะไกลได้ดีขึ้นผมก็เป็นปากกระบอกปืนโมโนเพิ่มระยะ ลำกล้องเพิ่มระยะ ตัวเก็บนี่ก็เป็นตัวลั่นทำให้เราสามารถยิงแบบถี่ขึ้น ซึ่งบอกเลยว่าของแต่งเหล่านี้เป็นของแต่งที่ไม่สนใจค่าความแม่นยำแล้วก็ไม่สนใจในเรื่องของแรงดีดเลยผมก็คือแรงดีดนี่เยอะจัดค่าความแม่นยำนี่คือติดควบๆแดงเลยนะเอาล่ะและคราวนี้ผมเราก็มาลองยิงให้ดูด้วยของแต่งเมื่อกี้กันบ้างครับผมซึ่งแบบไม่มีการคุมปืนอะไรเลยนะกดค้างแบบอย่างเดียวไม่คุมปืนปึ๊บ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  โอเคผมถ้าเกิดว่ายังเห็นภาพไม่ชัดเดี๋ยวเราเอาระยะที่ไกลขึ้นกว่านี้อีกหน่อยดีกว่าผมเป็นระยะ 40 ซึ่งปกติ 40 เนี่ยยิงปืนพกเนี่ยยังไงกระสุนมันต้องไม่เกาะกลุ่มแน่นอนผมมันต้องกระจายแล้วเพราะว่ามันเลย limit สูงสุดของตัวปืนมาแล้วผมก็มาดูแบบยิงต่อเนื่องตึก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  ครับ <laughs> สังเกตว่าเป้าครับผม ไม่ทราบว่ามันแม่นเกินไปหรือเปล่า คือแบบยิงตรงไหนเล็งตรงไหน ออกตรงนั้นเลยตึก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 อันนี้ไม่เป็น bug นะไม่ต้องตกใจเลข damage ไม่ขึ้นนะผมแต่มาดูระยะเล็งจริงดีกว่าเล็งกลางเป้าเลยปึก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  โอเคครับพี่ ถ้าเกิดว่าพี่จะ buff แม่นขนาดเนี้ยแล้วถ้าเกิดว่าใส่ไอ้ตัวกิบที่ลั่นเร็วขนาดเนี้ยแล้วมันไม่มีดีดเลยเนี่ย คือไม่เรียกว่าโกงก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วผม ซึ่งหลายคนก็สงสัยว่า อ้าวพี่ครับ มันก็แค่แม่นยำนี่แล้วมันสำคัญยังไงจริงต้องบอกว่า base damage ของตัวปืนมันแรงด้วยมาผมแรงมาตั้งแต่ใน2 patch ที่แล้วแล้วด้วยก็คือ ถ้าเกิดว่าอยู่ในระยะประมาณ 15 เมตรถึง 20 เมตรเนี่ย damage ต่อนัดอกนี่ 40 ครับผม ยิงแขนยิงขาเนี่ยคือ 35 ถ้าเกิดว่ายิง 3 นัดตายชัวร์ๆนะ ถ้าเกิดว่าในกรณีที่แบบยิงโดนตรงไหนก็ได้ในระยะประมาณ 15-20 เมตรเนี่ยคือแบบแล้วดูความเร็วในการลั่นดิ อยากจะบอกเลยว่าลั่นเร็วกับปืน SMG บางกระบอกด้วยซ้ำด้วย damage 3 นัดตายเนี่ยคือแบบ ไอ้บ้า <laughs> มันจะโกงหรือเปล่า อันนี้ก็ เพื่อนๆเห็นคนไงก็ลองคอมเมนต์กันได้ ผมแต่บอกเลยว่า มันโหดมากครับผม ถ้ามันจะปรับมาแบบนี้นะ และก็อีกสิ่งที่น่ากลัวมากเลยสำหรับปืนกระบอกนี้ผมนั่นก็คือ damage ยิงหัว แน่นอนครับผมเพราะว่าหลังที่ปรับมา damage เยอะมากครับผม damage ยิงหัวตอนนี้ตัวปืนในระยะ 10-15 เมตร damage อยู่ที่ 61 และอย่าลืมนะว่าถ้าเกิดว่าเรายิงหัว 1 นัด และยิงโดนอก 1 นัด damage 40 มันเท่ากับ 100 หน่วยพอดี เพราะฉะนั้นปืนนี้ ด้วยความเร็วในการยิงขนาดนี้ใช้กระสุน 2 นัดตาย เมื่อยิงโดนหัวจุดหนึ่งและอกจุดหนึ่งนี่ก็คือแบบ คือแบบโอ้โห และรัวขนาดนี้เนี่ยคือแบบโหดมาก ในส่วนของ gameplay การเล่นนะผมด้วยประสิทธิภาพของการ buff มาใหม่ลดแรงดีด ซึ่งไม่ใช่ลดแรงดีดหรอก buff มาใหม่ก็คือไม่มีแรงดีด <laughs> บวกกับ damage ตัวปืนที่มีการ buff มา 2 patch ก่อนทำให้ตัวปืนนี่เรียกได้ว่าโหดมากเลยในหมวดหมู่ของพวกปืนพกด้วยกันนะผม เพราะอะไรตอนนี้ปืนรองครับผมปืนหลักๆที่เล่นกันเนี่ย ถ้าเกิดเป็นตัว patch ก่อนก็คือตัว Thumper ซึ่ง Thumper ก็เพิ่งโดน nerf damage ลงมาไม่นานมียิงแล้วบางทีไม่ตายก็มีเหมือนกันครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย การใช้งานปืนที่สามารถหวังผลในการยิงได้เนี่ยมันก็เลยเป็นอะไรที่ดีกว่า ถ้าเกิดเทียบในปืนพกด้วยกัน ก็แทบจะเรียกได้ว่าอาจจะมีตัว shorty ตัวเดียวแหละที่เป็นตัวพกลูกซองยิงระยะประชิดแต่ก็เพิ่งโดน nerf ไปอีกก็ใช้งานยากอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่สามารถยิงได้ดีที่สุดในปืนพกตอนนี้พี่ลิงก็เลยคิดว่าตัว MW11 ที่มีการ buff ใหม่นี่แหละเป็นตัวที่ตอบโจทย์เลยเอาจริงบอกเลยในการเล่นนะผมบางจังหวะนี่งัดกับปืน SMG ได้ด้วยนะในระยะใกล้อ่ะพี่ลิงลองมาแล้วผมความรู้สึกแบบเฮ้ยถ้าเกิดว่าได้ยิงแบบระยะพอๆกันนี่ถ้าเรายิงแบบโดนจุดตายก่อน SMG นี่คือ TTK เร็วกว่า SMG อีก <laughs> กลายเป็นว่าเป็นปืนรองซึ่งสามารถเล่นแทนปืนหลักได้ในบางจังหวะนั่นเองครับผมก็เรียกว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะแบบหาปืนอะไรที่แบบแม่นๆยิงสนุกสนุกครับผมเกรียนๆ <laughs> บอกเลย MW11 นี่ตอนนี้โคตรเกรียนเลยผมเป็นปืนที่ดีมากเลยนะใน patch นี้ เอาละเราไปลุย gameplay การเล่นกันดีกว่าผม เอาจริงๆเนี่ยการ buff MW11 ในคราวนี้เนี่ยพี่ลิงก็เริ่มชักไม่แน่ใจแล้วว่ามันเป็น buff หรือว่ามันเป็น bug <laughs> คือแบบ <laughs> มันนิ่งเกินไปที่มันจะเป็นแบบไอ้สไตล์พกแบบเนี้ย คือมันเหมือน bug มากกว่า แต่ว่ามันก็เขียนอยู่ใน patch note buff นะ เพราะฉะนั้นมันน่าจะเป็น buff นะ <laughs> ดูทรงแล้ว เป็นปืนที่รู้สึกใน patch นี้มาแล้วไม่แน่ใจเลยว่ามันเป็นยังไงกันแน่นะ เอ้าเมื่อกี้เห็นใครแวบๆเอาตายกันแล้วนั่นเนี่ยคือระยะไกลยิงแบบ 45เงี้ยโดนหัวเนี่ยคือแบบใครที่วางเป้าแม่นๆเนี่ย <laughs> บอกเลยว่า MW11 นี่ของดีครับผมโอ้โหแล้ว ยิงตัวนู้นตัวนี้ตาย ทำไมเพื่อนเถื่อนอย่างนี้เนี่ยแต่ละคนยิงไกลก็มาดิครับ double kill ไปดิครับตัวไกลๆเนี่ยชอบมาก คือด้วยความเป้าที่มันโคตรนิ่งเนี่ยตึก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 เนี่ยแล้วยิงตึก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 ยกได้ด้วยเนี่ยคือมันโยกได้เร็วด้วยนะ <laughs> ปัญหาอยู่ตรงนี้ด้วยนะ <laughs> โยกเร็วพอกับ SMG ด้วยนะแล้วมันน้ำหนักเบาเนี่ยเวลาวิ่งคือแอนิเมชันนี่อย่างเร็วเลยผมถือว่าของดีของดีเลยประจำ patch นี้ก็แนะนำว่าใครอยากเล่นก็รีบเล่นครับผมก่อนที่ตัวปืนมันจะโดน nerf ไปนะ
Targets in sight.
มาอีก10กว่า kill ดูยิงปืนพก sniper ปืนพก sniper ไป1ดอกครับผม <laughs> โอ้ long shot แบบโอ้โหสวยๆ easy easy มาไหนไหนอยู่ไหน มาพก sniper พก sniper ไปอีกครับผม double kill ไป <laughs> มันแม่นเกิน นี่คือมันยิงเป็นปืนกลเลยนะ <laughs> โอ้โหไอระยะไกลแบบเมื่อกี้นี่มันคือมันไม่ควรต้องโดนเลยนะเนี่ยคือแบบระยะเนี่ยมันไม่ควรต้องโดนเลยนะแต่ก็ยังโดนนะผมก็ มันมากโอเคปืนนี้ผมถือว่าให้ผ่านเลยใน patch นี้ แล้วก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวหนึ่งในปืนพกสุดเกณฑ์ประจำ patch Battle Pass season ที่ 9 นี้ผมซึ่งแน่นอนว่าไม่รู้เขามีการแก้ในอนาคตหรือเปล่าผมแต่ดูทรงไม่น่าจะแก้แล้วนะเพราะว่ามันผ่านมาหลายวันแล้วผมถ้าเกิดว่าจะแก้นะควรจะแก้ตั้งแต่วันแรกๆที่ตัวเกมอัปเดต patch ใหม่แล้วเนาะก็สำหรับเพื่อนๆที่ดูกันแล้วได้ลองเล่นกันแล้วคิดเห็นไงบ้างเกี่ยวกับปืนพกใหม่ MW11 ก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยได้ที่ใต้ description นั่นเองนะ และเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว บ๊ายบาย